สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้ของพิมพ์อยู่นะคะสำหรับวันนี้นะใครที่กำลังมองหานะคะ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าดีๆ วันนี้พิมพ์ก็มีมาแนะนำกันด้วยนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าในทุกวันนี้นะคะ มีครีมในโลกออนไลน์ให้เราเลือกใช้เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกได้เนี่ยเราก็ควรจะเลือกผลิตภัณฑ์นะคะ ที่มีอย.นะแล้วก็มีแพทย์ผิวหนังผู้เชี่ยวชาญนะคะ คิดค้นพัฒนาสูตรนะเพราะว่าเขาจะรู้ถึงปัญหาสาเหตุนะคะ แล้วก็รู้ถึงวิธีการรักษาได้อย่างตรงจุดนั่นเองซึ่งวันนี้นะคะพิมก็ได้ไปเจอกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมาแล้วพิมบอกเลยว่ามันตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ กับนี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเขาเป็น ไวท์บูสเตอร์ นะคะจาก Perfecta ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาก็จะช่วยลดพวกฝ้าแดด ฝ้าฮอร์โมนนะ ฝ้ากรรมพันธุ์ฝ้าเลือดได้ดีมากๆเลยนะคะ ช่วยลดการเกิดฝ้ากระใหม่ได้ดีทีเดียวเลย แล้วเขานะคะก็ยังช่วยลดพวกจุดด่างดำต่างๆนะ ลดรอยสิวค่ะ ช่วยให้รูขุมขนบนใบหน้าของเราเนี่ยกระชับนะคะ ลดความหมองคล้ำลงนะคะ พอใช้แล้วเนี่ยหน้าของเราก็ไม่มันอีกด้วยค่ะเดี๋ยววันนี้พิมจะมาใช้ให้ดูกันนะคะ ตัวนี้พิมจะใช้ทาเป็นประจำนะคะ ทั้งเช้าและเย็นค่ะ นี่เลย ก็ทาไปเลยนะคะ เนื้อครีมของเขาบางเบามากๆนะ มีความหอมอ่อนๆอีกด้วย หอมมากๆพิมชอบกลิ่นเขามากเลย นี่ทาแล้วก็จะซึมซาบเข้าสู่ผิวหน้าของเราเลยนะคะ นี่ ซึ่งในตัว ไวท์บูสเตอร์ ตัวนี้นะคะเขาก็มีสารสกัดมาจากธรรมชาตินะคะ ที่พัฒนาสูตรโดยแพทย์ปริญญาด้านผิวหนังโดยตรงเลยนะคะ จากกันพิรมคลินิกนั่นเองค่ะ สารสกัดหลักๆของเขานะคะ ก็มี Glutathione นะ มี Tourmaline นะคะ มี Alpha Arbutin นะคะ เขาก็จะช่วยลดพวกฝ้านะ แล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยขาวสว่างกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ เห็นไหมคะ เพียงแค่เรานะคะ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีนะคะ เราก็จะมีผิวหน้าที่ขาวใสได้อย่างปลอดภัยเลยค่ะ พิมพ์ขอแนะนำ ไวท์บูสเตอร์ จาก Perfecta ตัวนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้พิมพ์ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย